โรงเรียนสนามบิน โรงเรียนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง วิสัยทัศน์ โรงเรียนมาตรฐานสากล สื่อสารสามภาษา ล้ำหน้านวัตกรรม นำเทคโนโลยี เป็นคนดีมีคุณธรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บริหารงานโดย นายธนวัฒน์ ธนคำมา ผู้อำนวยการเชี่ยวชาญโรงเรียนสนามบิน นายอัครพรจอมคำสิงห์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานบุคคล นายสุภชัยสวนดี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานทั่วไป และนายอานนท์บัวพรหมมา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ปัจจุบันมีนักเรียน สองพันหกร้อยแปดสิบห้า คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวม หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม จำนวน เจ็ดสิบเจ็ด ห้องเรียนใน ห้า หลักสูตร ได้แก่ หลักสูตรที่ หนึ่ง ห้องเรียนมาตรฐาน ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยให้มีมาตรฐานเทียบเท่า หรือใกล้เคียงกับห้องเรียนโครงการพิเศษ เพิ่มคุณภาพทางการศึกษา ให้ได้มาตรฐานโรงเรียนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หลักสูตรที่ สอง English Program ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษ สอนโดยครูต่างชาติ สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และครูไทยในสาระภาษาไทยและสาระสังคมศึกษา โดยมีครูผู้ประสานงานที่จบด้านภาษาอังกฤษ รวมเป็น สาม คนต่อหนึ่งห้องเรียน ซึ่งมีการปรับหลักสูตรให้เพิ่มสาระคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อพัฒนาเป็นห้องเรียน อี ที Gifted เน้นภาษาอังกฤษอย่างเข้ม หลักสูตรที่ สาม โครงการห้องเรียนภาษาจีน ส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาจีน ซึ่งสอนโดยครูจีนเจ้าของภาษา จำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หลักสูตรที่ สี่ โครงการห้องเรียนพิเศษคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี Gifted เน้นความเป็นเลิศด้านวิชาการทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีวิชาเพิ่มเติมคือ วิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติม และคณิตศาสตร์เพิ่มเติม สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ภาษาจีน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จินตคณิต หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และวิทยาการคำนวณที่เน้นนวัตกรรมโรบอท ซึ่งโรงเรียนสนามบินได้รับรางวัลชนะเลิศระดับชาติมาแล้วหลายรายการ หลักสูตรที่ ห้า โครงการห้องเรียนมอนเตสซอรี่ภาษาอังกฤษระดับอนุบาล เพื่อเน้นการจัดกิจกรรมผ่านประสาทสัมผัสทั้ง ห้า คือ ตา หู จมูก ลิ้น และมือ โดยเพิ่มการสื่อสารเน้นภาษาอังกฤษ สอนโดยครูต่างชาติ และมีครูไทยกำกับดูแล โรงเรียนสนามบิน มุ่งมั่นจัดการศึกษาสู่เป้าหมายโรงเรียนพัฒนาคุณภาพการศึกษา สาม ด้าน คือด้านผู้เรียน ด้านครู และด้านสถานศึกษา ซึ่งมุ่งพัฒนาให้มีประสิทธิภาพใน สาม ด้านคือ ด้านกายภาพ ด้านคุณภาพ และด้านสัมพันธภาพ โดยนำกระบวนการการจัดการศึกษาแบบ Active Learning ผู้เรียนได้ลงมือทำ มีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน คำนึงถึงการพัฒนาการให้ผู้เรียนเป็นพลโลก ที่สามารถดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข เป็นคนดี ฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ ตามขนบธรรมเนียมประเพณี รักความเป็นไทย เคารพสิทธิของผู้อื่นตามระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข รวมทั้งคำนึงถึงความปลอดภัย เปิดโอกาสทางการศึกษา รวมทั้งมีสมรรถนะที่สำคัญ จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกยุคใหม่ การปฏิบัติงานด้วยความวิริยะอุตสาหะมุ่งมั่นตั้งใจดีเสมอมา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลอันถือเป็นความภาคภูมิใจ โรงเรียน ไอ คิว เอ Award ระดับดีเยี่ยม โรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ โรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม โรงเรียนสีขาวระดับเงิน โรงเรียนได้รับรางวัลส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนหุ่นยนต์โคดดิ้งและปัญญาประดิษฐ์ การแข่งขันหุ่นยนต์ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ หก Thailand Robotics Challenge สองพันยี่สิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับรางวัลคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางกนกพรสิริกมลา ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระวิชาเทคโนโลยีด้านนวัตกรรม รางวัลทรงคุณค่า โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางอรินดาบรรณวงศา ได้รับรางวัล ครูดีศรีแก่นคูณ เนื่องในงานวันครูจังหวัดขอนแก่นครั้งที่ หกสิบเก้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางพัฒนันท์สอนวิชัย ได้รับรางวัลคุรุสภาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางภักจิราเนื่องภักดี ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยมเหรียญทอง ระดับประถมศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย รางวัลทรงคุณค่า โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบสอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นักเรียนได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน จากการทดสอบ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งหมด สิบสอง คน การทดสอบความสามารถพื้นฐานระดับชาติ เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ด้านภาษาไทย เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน สามสิบเอ็ด คน ด้านคณิตศาสตร์ เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ยี่สิบสาม คน รวมเป็น ห้าสิบสี่ คน การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง อาร์ ที ด้านการอ่านออกเสียง เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ด้านการอ่านรู้เรื่อง เต็ม หนึ่งร้อย คะแนน สามสิบ คน รวมเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน นักเรียนได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม ณ สาธารณรัฐประชาชนจีน กรุงปักกิ่ง ในโครงการยุวทูตความดี นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ ถือเป็นขวัญกำลังใจ ในการพัฒนาของพวกเราชาวสนามบิน ส่งเสริมให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา และองค์กร มีคุณภาพอย่างต่อเนื่อง